โอเคก็กล่าวสวัสดีทุกท่านกันด้วยครับ ก็เสียงอาจจะเบาๆแปลกครับ วันนี้ไม่ได้บัตรเกมครับ เพราะว่าเหนื่อยจากการทำเรียนทำการบ้าน อะไรอะไรพวกนี้ จากนั้นผม ก็จะมาสอนไอ้เคียริง กับ ท่านผู้ชมครับ ว่าการอัดเสียงเอ้ยทุยการใส่เสียงทำไง เคยตั้งชื่อไปมั่ว อันนี้คือเป็นการ แล้วแต่คนจะเลือกเพลงกับเลือกอะไรพวกนี้ แต่เป็นแนวตั้งก่อนจริงผมก็กะจะอธิบายของทั้งหมดเลยเอาว่าอธิบายทั้งหมดเลย อันแรกคือปากกาครับ เราสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นยังไง แล้วเช่นผมเลือกดินสอมันก็จะจางๆคล้ายๆดินสอ แต่มันไม่เหมือนชีวิตจริง แปรงนี้ ลืมบอกไป คุณสามารถปรับไอ้นี่ได้ ส่วนใหญ่คนเขาจะเอามาใช้แบบเป็นแสงลูกตาอย่างเงี้ยอย่างนี้สีแดงก็ทำอย่างนี้ ก็ดูหลอนๆนิดนึง เสียงผมไม่ได้คล้ายนี่อันนี้ก็ปรับขนาดได้ นี่ก็ลดความเร็ว เลือกเสียงบลาบลาบลาอะไรพวกนี้ เลือกแสงพอเลือกเสียง นี้ครับว่าเป็นแปรงครับ แต่แปรงนี้จะพิเศษสมมติผมปรับให้มันเหลือประมาณเท่านี้ แต่พอผมลากไป อ่ะ นี่ มันก็จะดำอย่างนี้ครับ แต่พอผมลากไปมันก็จะกลายเป็นสีอย่างนี้ คือง่ายมันเป็นเข้มไปเข้มไปไอ้นั่นครับ สามารถปรับสีได้ครับ ก็ประมาณนั้นเลยครับ ต่อไปปากกาส่วนใหญ่คนเขาไว้วาดรูปกันนะครับ ปรับขนาดได้ สมมติว่า stickman แล้วตัวสีแดง นี่ สมมติคือ stickman นะ แบบเวอร์ชันมีหูแบบเนี่ยหูเนี่ยเนี่ยหู เนี่ยหูแบบ ก็ทำนาดกันนะครับ อันนี้น่าจะเป็นสีเทียนนะครับ ซึ่งระบายออกมาก็จะเป็น วงกลมปรับขนาด เอ้ยเป็นสี่เหลี่ยมครับ ส่วนใหญ่คนเขาไปทำ Minecraft กัน นะครับ เขาไปทำแบบ Minecraft กัน แล้วมาดูเรื่องเครื่องกันเลยดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นยางลบ เราสามารถลบดินสอลบสีอะไรพวกนี้ได้ เลือกความจางได้ ไม่ว่าจะเป็นแบบ อะไรวะ จางๆมาก หรือไม่จาง ส่วนใหญ่ไม่นำไม่ให้จางนะครับ เพราะมันจะไม่ดูเหมือนแอนิเมชันแต่ถ้าเกิดทำให้มันจางก็จะดูเหมือนตอนเราวาดรูป เหมือนทำแอนิเมชันกับวาดรูปแล้วก็ลบไป อันนี้ปรับขนาดในการนี่ได้ สามารถปรับเล็กๆหรือใหญ่ก็ได้ นี่ไว้เล็มครับไว้เล็มได้ อันนี้ก็เป็นการคล้ายๆกับปรับความนี่ คล้ายๆกับปรับความเข้มให้มันแบบมองเห็นได้หรือลบไปหมดเลยครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดู อย่างเช่นไอ้นี่ นี่ ก็จะเป็นจางๆอย่างนี้ พอผมปรับอันนี้เข้มมันก็จะลบไปหมดเลย ส่วนขอบอันนี้ถ้าเกิดผมปรับน้อยๆมันก็จะเป็นอย่างนี้ ปรับเยอะๆมันก็จะหายหมดเลยครับ แล้วก็มาดูในส่วนของ ไอ้นี่ไงสมมตินี่ผมอยากจะย้ายเช่นผมเผลอวาดอย่างเงี้ย อันนี้คือตัว อันนี้คือหัว ผมอยากย้ายตัวก็ใช้อันนี้ครับ ก็ให้มันลากไปทุยพี่นัน ลากไป ลากไปครับ คุณสามารถปรับขนาดได้ ลบได้ flip ได้ flip ขึ้นลงได้ จากนั้นก็สมมติผมย้ายไปตรงนี้ก็จะได้แล้วครับ ก็แล้วแต่คนจะไอ้นี่ครับ ก็ต่อดูขึ้นไปนี่เป็นสีครับสามารถเลือกสีได้ครับ แต่ไม่สามารถเลือกความจางได้ สีน้ำเงิน สีดำ สีลักนี้อันนี้เป็นใช้ไว้การประกอบฉาก ส่วนตัวทีนี่หมายถึงใส่ข้อความ สามารถเลือกลายข้อความได้เช่นปกติ สามารถเลือกสีได้ด้วย เลือกขนาดได้ด้วย เช่นผมพิมพ์ตัว e เอ้ยตัว y แล้วผมเปลี่ยนคำพูด แล้วผมเปลี่ยนตัว y เห็นว่ามันจะแตกต่างนะครับ คือมันจะเป็นแต่คนละการเขียนนะแบบเลือกภาษาอะไรพวกนี้แบบ ก็พิมพ์ไทยด้วยครับ ขออภัยที่เงียบไปสักพักหนึ่งครับ โอเค ในส่วนของไม้ของเครื่องมือช่วยอะไรวะ เมื่อกี้ผมว่าผมโชว์สี่เหลี่ยมมาดูแล้ว ก็เป็นการระบายสี่เหลี่ยม แต่อย่าระบายได้แต่อย่าระบายเร็วครับ เดี๋ยวมันจะเอียงอะ ถ้าเกิดพวกเราวาดนอกกรอบมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ คือมันจะวาดใหญ่ๆวงกลมครับ วาดนอกกรอบก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดผมปากเป็นเล็กอย่างนี้ แล้วพอวาดนี้ก็จะดูใหญ่ครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ทำไม อันนี้ก็เป็นการลากเส้นตรง สามารถเอียงได้ครับ เอียง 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 ยืด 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 แต่ถ้าเกิดอยากให้มันเป็นปกติก็กดตรงสีอย่างนี้ กดตรงนี้แล้วก็กดไอ้นี่อีกที แล้วกดอีกที ถ้าเกิดอยากให้เป็นปกตินะ อันนี้ก็จะเป็นการก๊อปเฟรม สมมติเฟรมนี้ผมมีสีแดง พอผม เออไม่ใช่ กดผิดนะ อันนี้ก็เป็นการเหมือนกับ นี่ เอาเฮียเหรอ อ๋อจริงการก๊อปเฟรม ถ้าเกิดคุณอยากใส่เฟรมอันนี้ ก๊อปอันนี้ กดตรงนี้ แล้วก็กดอันนี้ มันก็จะให้เลยครับ แต่ไม่รู้อันนี้มันขึ้นเพื่ออะไรครับนั่นแหละ ลบเฟรมก่อนนะ ลบเฟรม ผมไม่ใช่ animator นะ ส่วนอันมันรู้เรื่องของอันนี้ว่ะสมมติผมว่าแล้วมันจะมีสีดำตรงนี้ครับ นะครับ อันนี้เป็นการย้อนหลังครับ ย้อนหลังก็คือลบอันนี้ออกไป หรือถ้าเกิดคุณไม่อยากย้อนหลังก็กดตรงนี้ครับเพื่อกลับมา มันดูในส่วนของไอ้อะไรนะเนี่ยที่มันเป็นแบบอยู่ข้างๆของย้อนหน้าย้อนอย่างเงี้ย ถ้าเกิดคุณสามารถซูมเข้าออกได้ ถ้าเกิดคุณอยากให้เป็นปกติก็กดตรงนี้ครับ เนี่ยแล้วมันจะมีการบอกด้วยว่ามันคุณอยู่กี่องศา y อะไรพวกนี้ครับผมก็ไม่ได้เรียนมา ผมก็ไม่รู้ว่า มาดูในส่วนของ อันนี้เป็นการ add frame นะก็รู้กันอยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นการนี่ครับอย่างเช่นผมทำกระดาษตัวตรงนี้ อยากจะลบก็ลบได้ อยากจะก๊อปก็ก๊อปมาได้ พอคุณก๊อปอันนี้แล้ว คุณต้องกด อันนี้มันเป็นคล้ายๆกับเฟรมต่อไปที่มันไม่ใช่แบบเป็นอย่างเงี้ยคล้ายกับแฟ้มกระดาษอันนึงอย่างเงี้ยครับก็พอกดไปก็จะได้ประมาณนั้นแหละ ก็กระดาษหน้ากระดาษหลังก๊อปไปก็แล้วแต่คน ครับ อันนี้ก็เป็นปุ่มการทำให้นะผมแต่ทุย ผมทำลูกบอลอย่างเงี้ยครับเอ้ยทุยไม่ใช่ รู้สึกทุยอะไรเราทุยผมทำอย่างเงี้ยทำไง พอคุณได้แอนิเมชันเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็เนี่ยก็จะเป็นอย่างเงี้ย ก็ทำถ้าเกิดทำไม่อยาก smart ก็ดูได้ครับ มาดูในส่วนของ layer เลยดีกว่าครับ layer 1 layer 2ถ้าเกิดใครซื้อพรีเมียมก็จะได้สักประมาณ10 layer ครับสมมติผมวาดอันนี้ ผมไปที่ layer 2ใช่ไหมครับผมพอ add layer 2มันก็จะขึ้นอย่างนี้ครับก็เหมือนกับ อยากรู้ว่ามันเป็นรอยอะไรอย่างนี้ครับยังเป็นรอยอะไรอย่างนี้ครับ ก็โอเค พอเลื่อนมาตรงนี้ก็จะมีการล็อกเฟรมคือไม่อยากให้มีเฟรมอันนี้ กับการก๊อปเฟรมหรือการลบเฟรม เออชูลบ layer ขอโทษลบ layer อันนี้ต้องไปเรียนรู้มันหน่อยครับ เดี๋ยวคนก็สงสัยกัน layer คืออะไร ก็ต้องไปเรียนรู้ มาดูในส่วนของการตั้งค่าคุณสามารถเปลี่ยนชื่อใหม่ได้ แล้วคุณสามารถเลือกขนาด canvas ได้ แต่นี่ผมคิดว่ามันน่าจะต้องซื้อพรีเมียมก่อน น่าจะซื้อพรีเมียมก่อนถึงจะปรับได้ นี่คือการไอ้นี่ครับ เรียกจำนวนเฟรม เพื่อนผมจะมักจะเลือกไปที่หนึ่งเพราะว่า จะได้ทำคลิปมาได้1 นาทีพอดีแล้วยิ่งถ้าเกิดใครไม่ได้ซื้อพรีเมียมครับ ก็สามารถทำได้สักประมาณ7 นาที ไม่สามารถทำเกิน7 นาทีได้อย่างเช่น7 นาที1วินาทีอย่างเงี้ย คุณทำเกิน7 นาทีไม่ได้ยกเว้นแต่คุณจะซื้อพรีเมียมคุณก็สามารถทำเกิน7 นาทีได้ เอาอยู่ในส่วนนี้เลยดีกว่า สมมติเลือกภาษาเป็นเฟรม ก็จะดูสวยๆนะแบบแอนิเมชันดีครับ ถ้าเกิดคุณได้เฟรมที่อยากได้แล้วคุณก็กดตัวเช็คครับ หรือคุณไม่อยากได้ก็กดออก แต่ถ้าเกิดคุณเลือก30เฟรม คุณต้องทำ30เฟรม เช่นคุณทำ30เฟรม เฟรมก็เท่ากับ1วินาที สมมุติว่า คุณทำ1เฟรมประมาณ30วินาที คุณก็ต้องถ้าเกิดคุณยังทำ3เฟรมใน30วินาที คุณก็ต้อง ทำสักประมาณ90เฟรม ครับ คุณสามารถเลือกพื้นหลังอ่ะผมลืม คุณสามารถใช้ทาสีเองได้ เลือกรูปภาพ ไอเองได้ ถ่ายรูปภาพเองได้ก็แล้วแต่คนจะเอาครับ เออเดี๋ยว <laughs> ตัดไป part หน้าขออภัยครับ